สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ขอบคุณครับพี่แจ๊คขอบคุณครับ
วันนี้มาเซอร์ไพรส์วันเกิดแต่ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เลยพี่บอย
ครับวันนี้สัมภาษณ์แบบเป็นกันเองนะครับผมครับผมก็สนุกสนานใช่ไหมอ้าวไม่เอาอันนี้แหละครับ
ได้ค่ะ ค่ะ เผื่อออกช่องเก้าด้วยได้ค่ะ
<laughs> ก็ดีครับก็ขอบคุณครับผมพี่แจ็คกะลีนครับผมพี่บีครับ
ค่ะ
ป้าฝนครับผมก็
แล้วพี่ฝนป้าฝนเรียกป้าฝน
ให้เกียรติมาเซอร์ไพรส์ผมถึงกองละครเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เซอร์ไพรส์ในจังหวะที่เห็นนะครับเพราะว่า
เบื่อพี่บอยอ่ะ
โป๊ะแตกนะครับผม <laughs> ผมเห็นก่อนนะแต่ก็
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ครับที่พี่ทั้ง3คนมาแอบเซอร์ไพรส์ผมที่นี่ขอบคุณมากเลยครับ
ตั้งใจมากจริงๆที่มีของชิ้นใหญ่ด้วยแต่เดี๋ยวตามไปนะคะ
ได้เลยครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม
ค่ะปีนี้เป็นไงบ้างคะวันเกิดแบบมีเซอร์ไพรส์มีอะไรบ้างไหมเอ่ย
ก็มีบ้างครับก็แบบว่า ก็มีคนเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์บ้างแล้วก็เมื่อวานแม่ก็ให้วันใหม่แอบไปจุดเค้กแล้วก็ให้วันใหม่
ใช่เห็นภาพอยู่
คือตอนแรกก็คือแบบพยายามจะเซอร์ไพรส์นิดนึงแหละแต่ว่าพอดีวันใหม่แบบว่าตอนแรกถือเค้กเอียงๆก็เลยปรากฏก็เลยรู้แล้วก็เลยเซอร์ไพรส์นิดนึงเซอร์ไพรส์ด้วยครับผมก็
โป๊ะกันหมด ใครก็โป๊ะ
แต่ก็ดีครับก็แบบว่าความจริงก็ชอบอารมณ์เซอร์ไพรส์เหมือนกันก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็เป็นวันเกิดที่แบบดีเพราะว่า2
ค่ะ
วันที่แล้วก็ไปทำบุญมาด้วยแล้วก็แบบ
ค่ะ
ก็ได้บุญกันด้วยคนก็มาเยอะมากครับ
ค่ะ Happy Birthday ด้วยวันนี้แฟนคลับหอบความอวยพรมาเยอะมากเลยสำหรับพี่บอยปกรณ์
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ
พูดถึงแฟนคลับตัวเองหน่อยค่ะติ่งปกรณ์ทั่วประเทศไทย
ก็ ขอบคุณทุกๆคนเลยครับขอบคุณที่อวยพรวันเกิดเข้ามาให้แล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามผลงานยัง รักกันอยู่นะครับผมขอบคุณมากๆยังไงผมก็จะพยายามทำผลงานที่ดีๆให้ทุกคนได้ชมกันแล้วก็ถ้าใครมีโอกาสก็มาเจอผมตามงานได้ครับมาถ่ายรูปกับผมได้ครับผม
ค่ะแต่ว่าวันนี้ก็พูดถึงเบลล่านิดหน่อย
ครับโอ้ใช่ก็
นางเอกตัวเองอะค่ะ
ใช่ได้ข่าวตั้งแต่เมื่อเช้าเลยว่าเบลล่านะครับประสบอุบัติเหตุนะครับผมแขนหักใช่ไหมก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่าตอนแรกว่าจะโทรไปหาแต่ว่าคิดว่าคงแบบพักผ่อนหรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องโทรไปหาถ้าเกิดมีโอกาสจะแวะไปเยี่ยมเบลล่าด้วยครับเพราะว่าเป็นนางเอกของผมนะ
ค่ะ ใช่ แล้วก็วันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุขด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่แจ๊คครับผม
ไม่ควรมาละเดี๋ยวไปถ่ายละครต่อในสวนขวัญ
ยินดีครับผม
Happy Birthday to you
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ตากล้องด้วยนะครับผมเย้พี่อะไรครับพี่อะไรฮะ
พี่แม็ก
พี่แม็กครับผม
ขอบคุณพี่บอยด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หันเลข29 ออกมาบอกจะได้รู้ว่าแก่
หันเลขหน่อยสิจะได้รู้ว่าเออแก่
หันมาทางนี้
นี่ทำรายการทีวีปะเนี่ย ดับแล้วเห็นดับ
เอ็นดับ1 2 3 Happy Birthday พี่บอยด้วยนะคะ
ขอบคุณครับพี่แจ๊คขอบคุณ
ดูตื่นเต้น
ดูตื่นเต้น แหละ
ตอนแรกทำไง ตอนแรกกะว่าอะไร
แต่ว่าสั่ง
กะว่าจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาก เจอเซอร์ไพรส์กว่า
ครับถ้านึกว่าถ้าแซวว่าเพราะมีแฟนคลับมาโป๊ะอยู่ร้านนู้นเหมือนกัน
อ๋อ
เมื่อกี้แฟนคลับเข้ามา
พี่โบ๊ทรอตรงนั้น พี่โบ๊ทบังอยู่ เธออยู่ตรงนั้นน่ะแฟนคลับไง
แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ